ถ้าแกตัดไปอ่ะพวกเราจะได้ใช้ชีวิตดีๆสักทีไง
เธอเคยกินใช่ไหม มันคือกอล์ฟเหรอ
สวัสดีครับแม่
ถ้าเธอเป็นลูกสาวฉัน เธอสู้เขาได้อย่างแน่นอน
ถึงเวลาที่พวกแกต้องลงนรกแล้ว
คุณแอร์ครับ <laughs> คุณแอร์ครับพวกเราตั้งใจเรื่องของขวัญพิเศษชิ้นนี้ให้คุณแอร์เลยนะครับคุณแอร์รับไว้นะครับ <laughs> คุณแอร์ครับ จริงๆแล้วที่พวกเรามาในวันนี้พวกเราอยากให้คุณแอร์ให้โอกาสพวกเราหน่อยครับผมอยากทำงานกับบริษัทคุณแอร์จริงๆนะครับ
ถึงฉันจะเป็นทายาทเนี่ย แต่ฉันก็คงช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่ามันก็ต้องอาศัยอำนาจการตัดสินใจของคณะกรรมการท่านอื่นด้วย ขอโทษด้วยนะคะ
คุณแอร์คะ ไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอคะ
จริงๆมันก็พอจะมีทางอยู่บ้างนะคะ ถ้าคุณไฟตกลงมาเป็นสามีของฉัน เรื่องอื่นอาจจะง่ายขึ้นก็ได้
เอางี้ไหมคะ คุณแอร์จะเป็นลูกสะใภ้แค่คนเดียวของที่บ้านเรานะคะ
อ๋อแล้วก็ช่วงเนี้ยค่ะ แม่ฉันนะเขาชอบอาจารย์ถวิลมากเลย และเห็นว่าเร็วๆเนี้ยอาจารย์ถวิลเขาจะมีเปิดประมูลผลงานด้วยนะคะ ถ้าพวกคุณไปประมูลผลงานของอาจารย์ถวิลมาให้ได้เนี่ย แม่ฉันคงจะปลื้มมากเลยอะค่ะ
<laughs> คุณแอร์ครับ คุณแอร์วางใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาผลงานชิ้นนั้นอะมาให้คุณแอร์แน่นอน
มารับฉันไปหาหมอหน่อยสิ
สวัสดีครับ ชื่อแนนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยาที่คุณสั่งได้แล้วนะครับ
แต่ว่าฉันไม่ได้ อ้าว
เป็นเธอจริงๆด้วยสินะแนน
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน การประมูลวันนี้เป็นรูปปั้นม้าของอาจารย์ถวิลเริ่มต้นราคาประมูลที่ สามสิบล้านบาทครับ
สามสิบห้าล้านครับ
สี่สิบล้านค่ะ
สี่สิบล้านบาทครั้งที่หนึ่ง
ห้าสิบล้านครับ
ห้าสิบล้านบาทครั้งที่หนึ่ง
หกสิบล้านครับ
หกสิบล้านบาท มีใครให้ราคาสูงกว่านี้ไหมครับ
เจ็ดสิบล้าน
เจ็ดสิบล้านบาท คุณผู้ชายคนนี้ให้ราคาสูงถึงเจ็ดสิบล้านบาท เจ็ดสิบล้านบาทครั้งที่หนึ่ง
ไม่ต่อแล้วเหรอคะ หรือว่าฉันไม่มีค่าพอกับเงินหกสิบล้าน
อ๋อเปล่าครับ คือผมไม่ได้พกตังค์สดมาครับ
แต่ถ้าไม่มีรูปปั้นม้าเนี่ย เราก็คงไม่ได้ทำงานร่วมกันนะคะ คุณก็ลองเอากลับไปคิดดู
นี่ลูกถึงขั้นทุบหม้อข้าวก็ต้องประมูลให้ได้ ถ้าลูกได้แต่งงานกับคุณแอร์ ของทุกอย่างก็จะเป็นของลูกแล้วไง จะไปเสียดายทำไมแค่เงินไม่กี่ล้าน
แม่พูดถูกครับ ขายหุ้นทั้งหมดของฉันทิ้งซะ
เจ็ดสิบล้านบาท
แปดสิบล้านครับ เก้าสิบล้าน
เก้าสิบล้านบาทครับ
ร้อยล้านครับ
ร้อยล้านบาทครับ ร้อยล้านบาทครั้งที่หนึ่งร้อยล้านบาทครั้งที่สองร้อยล้านบาทครั้งที่สามคุณผู้ชายท่านนี้ได้ไปครับ
Yes! นี่ครับคุณแอร์
ไฟ เงินในบัญชีหายไปไหนหมดวะ อย่าบอกนะว่ามาซื้ออีลูกปั้นหมานี้หมดแล้วอะ
เงินฉันฉันจะใช้ยังไงกับมันก็ได้เว้ย แกไม่ต้องมาเสือกอีกอย่าง แกรีบหย่ากับฉันได้แล้ว
นี่ อย่าคิดว่าได้คนรวยแล้วจะเตะฉันได้ง่ายๆนะฉันจะบอกอะไรให้อย่าฝันกลางวันถ้านายแน่จริงเนี่ยก็ฆ่าฉันเหมือนที่ฆ่าแนนสิ
แกพูดบ้าอะไรของแกวะฮะ แล้วปภครับมาลากตัวบ้านี่ออกไปที
ทุกคนคะไอ้เลวเนี่ยมันฆ่าเมียของตัวเองมันฆ่าเมียของตัวเอง
ทุกคนอย่าไปฟังมันนะคะ
โอ๊ยคุณแอร์คะไอ้เลวเนี่ยมันฆ่าเมียของตัวเองกับคุณมันก็กล้าทิ้งเหมือนกันเอาสิคุณเอาอะไรสิ
ฉันรู้อยู่แล้วแหละ จำขวดยาขวดนี้กันได้ไหม
อย่าบอกนะ ว่าคุณคือแนนอะ
นี่แกวางแผนทั้งหมดนี้ใช่ไหม แกเป็นคนวางแผนทั้งหมดนี้ใช่ไหมฮะ
ฉันเคยตัดมาแล้วรอบหนึ่ง ทีนี้ก็ถึงคิวพวกแกกันบ้างแล้ว เตรียมตัวไปนอนในคุกกันได้เลย
ไอ้เลวไอ้อ้วนเอ้ย
คุณไม่ต้องห่วงนะ ต่อจากนี้ไปเนี่ยผมจะดูแลคุณเอง
ขอบใจนะ ไอ้อ้วน